สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ทันโลกกับที่นี่ThaiPBS พบกับดิฉันณัฐฐาโกมลวาทินค่ะ คุณผู้ชมคะปีนี้ครบรอบ 20 ปีเหตุการณ์ 11 กันยายน เป็นเหตุการณ์ที่มีความสำคัญในระดับโลกนะคะ ทุกคนต่างให้ความสนใจในเช้าวันนั้นที่เกิดเหตุขึ้นที่สหรัฐ เชื่อว่าถ้าถามคุณผู้ชมว่าวันนี้เมื่อ 20 ปีที่แล้วทำอะไรกันอยู่ตอนที่ได้รับทราบเหตุการณ์ อาคาร World Trade Center ถูกโจมตี คุณผู้ชมอาจจะยังจำกันได้นะคะ ซึ่งหมายถึงประสบการณ์ร่วมกัน เป็นจุดเริ่มต้นที่อดีตประธานาธิบดีจอร์จ W. บุชได้ประกาศทำสงครามกับการก่อการร้ายนะคะ และประกาศว่าสหรัฐจะต้องชนะในสงครามนี้ให้ได้ และได้เห็นการเข้าไปทำสงครามของกองทัพสหรัฐในอิรักและอัฟกานิสถาน หมายความว่าสหรัฐสูญเสียงบประมาณไปนับล้านล้านดอลลาร์สหรัฐก็คงจะเป็นคำถามนะคะว่าถือว่าศึกสงครามนี้สหรัฐชนะหรือไม่เมื่อเดินทางมาถึงวันนี้นะคะ และในช่วงเวลานี้คุณพงศทัศน์สุขพงศ์จะเข้ามาประเมินสถานการณ์ค่ะ พูดถึงการก่อการร้ายจนถึงขณะนี้แน่นอนไม่หมดไปนะคะคุณพงศทัศน์แต่ยังถือว่าเป็นภัยคุกคามในระดับภูมิภาคใกล้ไทยมากน้อยขนาดไหนคะ
ถือว่าใกล้กันมากเลยนะครับ เพราะว่าเราก็ต้องไม่ลืมว่ายังมีนักรบอีกหลายคนที่ไปเข้าร่วมกับกลุ่มก่อการร้ายในตะวันออกกลางที่เราได้ยินได้ฟังมานะครับ แล้วกลุ่มก่อการร้ายพอเสียฐานที่มั่นในแถบนั้นแล้วเนี่ยนักรบที่เป็นนักรบในภูมิภาคของเราก็ทยอยเดินทางกลับมาด้วย แถมตอนนี้สื่อสังคมออนไลน์ก็มีส่วนสำคัญอย่างมากในการเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อให้กับกลุ่มนักรบเหล่านี้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเมื่อพูดถึงจุดเริ่มต้นของสงครามต่อต้านการก่อการร้ายอันยาวนานของสหรัฐก็คงจะไม่พูดถึงภาพนี้ไม่ได้นะครับ
This is history. It's a tragedy like the Hindenburg. Minutes ago, I was walking.
นี่เป็นภาพเพลิงไหม้อาคาร World Trade Center ในนครนิวยอร์กนะครับหลังจากเครื่อง บินลำหนึ่งพุ่งชน
I mean, if one, it's an accident and a tragedy.
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนโลกไปตลอดกาลครับยิ่งไปกว่านั้นก็ยังกลายเป็นประวัติศาสตร์บาดแผลของชาวอเมริกันตลอดหลายสิบปีที่ผ่านมาด้วยแม้ว่าทุกวันนี้จุดเกิดเหตุจะกลายเป็นอนุสรณ์สถานให้รำลึกถึงผู้เสียชีวิตจากการโจมตีไปแล้วก็ตามนะครับคำถามสำคัญก็คือกลุ่มอัลกออิดะยังเป็นภัยคุกคามต่อสหรัฐและหลายประเทศทั่วโลกหรือไม่หลังจากที่โอซามาบินลาเดนถูกปลิดชีพไปเมื่อปี 2011 ภาพนี้น่าจะเป็นคำตอบได้นะครับนี่เป็นการรวบรวมข้อมูลเมื่อปีที่แล้วนี่เองสะท้อนให้เห็นว่าอุดมการณ์ความเคลื่อนไหวของกลุ่มอัลกออิดะยังคงเข้มแข็งเห็นได้จากเครือข่ายทั้งในแอฟริกาตะวันออกกลางและเอเชียใต้ครับ การก่อเหตุกราดยิงภายในฐานทัพอากาศเพนซาโคลาในรัฐฟลอริดาเมื่อปี 2019 โดยฝีมือของเรืออากาศตรีโมฮัมเหม็ดอัลชามรานีวัย 21 ปี นักเรียนการบินจากซาอุดิอาระเบีย ตอกย้ำว่าภัยจากการก่อการร้ายโดยกลุ่มอัลกออิดะยังไม่หมดไป ผู้ก่อเหตุเคยทวิตข้อความอ้างคำพูดของโอซามาบินลาเดน อดีตผู้นำกลุ่มอัลกออิดะและแสดงความเกลียดชังสหรัฐที่ก่ออาชญากรรมต่อชาวมุสลิมและมนุษยชาติก่อนลงมือก่อเหตุ ขณะที่การสอบสวนพบว่าผู้ก่อเหตุมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มอัลกออิดะแห่งคาบสมุทรอาระเบีย
Today, I am pleased to announce that thanks to the relentless efforts and ingenuity of FBI technicians, the FBI finally succeeded in unlocking Alshamrani's phones. The phones contained information previously unknown to us that definitively establishes Alshamrani's significant ties to Al-Qaeda in the Arabian Peninsula, not only before the attack, but before he even arrived in the United States.
แม้ว่าความสำเร็จอันดับหนึ่งของสหรัฐจากนโยบายต่อต้านการก่อการร้าย คือการขัดขวางความพยายามทุกวิถีทางของกลุ่มอัลกออิดะในการก่อเหตุโจมตีที่สร้างความสูญเสียในระดับเดียวกับเหตุการณ์ 11 กันยายนบนแผ่นดินสหรัฐ
Saddam Hussein and his sons must leave Iraq within 48 hours. Their refusal to do so will result in military conflict commenced at a time of our choosing.
แต่หนึ่งในความล้มเหลวที่สุดคือการบุกอิรักเมื่อปี 2003 นำไปสู่การถือกำเนิดของกลุ่มรัฐอิสลามหรือ IS หลังจากการโค่นล้มรัฐบาลซัดดัมฮุเซนทำให้อิรักตกอยู่ภายใต้ความวุ่นวาย เต็มไปด้วยความขัดแย้งของคนต่างนิกายและเชื้อชาติ กลุ่ม IS เปิดประตูสู่ยุคใหม่ของการก่อการร้าย ด้วยการใช้สื่อสังคมออนไลน์ในการเผยแพร่โฆษณาชวนเชื่อ รับสมัครนักรบจากทั่วโลก และปลูกฝังแนวคิดโลนวูฟหรือหมาป่าเดียวดาย มุ่งเน้นการก่อเหตุร้ายเพียงลำพังในหลายประเทศทั่วโลก ในขณะที่ภัยคุกคามจากกลุ่ม IS และกลุ่มอัลกออิดะยังไม่หมดไป สหรัฐกำลังเผชิญโจทย์ใหญ่แทรกซ้อนเข้ามา นั่นคือการก่อการร้ายที่เกิดจากแนวคิดสุดโต่งภายในประเทศ เนื่องมาจากความแตกแยกทางเชื้อชาติและสีผิว ที่กำลังกลายเป็นระเบิดเวลาลูกใหญ่ในสังคมอเมริกันในขณะนี้ คงปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าการกลัดกระดุมผิดตั้งแต่เม็ดแรกส่งผลเป็นลูกโซ่ย้อนกลับไปถึงตัวของสหรัฐเองครับ ในบ้านก็มีปัญหาสงครามต่อต้านการก่อการร้ายในสมรภูมิทั้งอิรักและอัฟกานิสถาน คงจะพูดว่าชนะได้ก็ไม่เต็มปากนะครับ อาจารย์อาทิตย์ทองอินผู้เชี่ยวชาญด้านการก่อการร้ายมองความผิดพลาดของสหรัฐในครั้งนี้ครับ
การก่อการร้ายไม่ใช่ตัวบุคคล ดังนั้นต่อให้คุณกำจัดที่ตัวบุคคล หรือกวาดล้างตัวกลุ่มองค์กรเนี้ยไม่ได้แปลว่าการก่อการร้ายจะหายไป ดังนั้นการก่อการร้ายหลังเหตุการณ์ในวันมันชัดแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันแก้ด้วยวิธีการทางการทหารไม่ได้และหลายครั้งการใช้แนวทางทางการทหารนำไปสู่ผลข้างเคียงที่รุนแรงกว่าเดิม การทำสงครามต่อต้านการก่อการร้ายของอเมริกาเนี่ยทำให้เกิดการก่อการร้ายเสียเองคือการตอกย้ำภาพลักษณ์ความเหนือกว่าของตะวันตกที่เหยียบย่ำศักดิ์ศรีโลกมุสลิม คือมันชัดเจนในการรับรู้นะครับแม้ว่าข้อเท็จจริงเขาจะบอกว่าเขามีการปรับในการทำงานมวลชนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ในเชิงความรู้สึกเนี่ยมันตอกย้ำภาพตรงนั้น
คุณณัฐฐาคุณผู้ชมครับการเปิดปฏิบัติการทางทหารเพื่อต่อต้านการก่อการร้ายจึงยังไม่ใช่ประตูสู่ทางออกในการแก้ไขปัญหานี้เรียกได้ว่าผิดมาตั้งแต่ต้นเลยนั่นเองนะครับ
ค่ะซึ่งก็หมายถึงว่าอุดมการณ์ของแนวคิดแบบการก่อการร้ายก็เป็นแนวคิดสุดโต่งที่เต็มไปด้วยความรุนแรงซึ่งขณะนี้ก็ยิ่งดูเหมือนจะกระเถิบเข้ามาใกล้เอเชียตะวันออกเฉียงใต้มากขึ้นด้วยใช่ไหมคะคุณพงศทัศน์คะ
ยิ่งกลุ่ม IS ไปเสียที่มั่นในอิรักและซีเรียก็ยิ่งทำให้นักรบกลุ่มนี้ทยอยเดินทางกลับภูมิลำเนามากขึ้นนะครับชวนมาดูข้อมูลกันสักหน่อยนะครับคุณผู้ชมคุณณัฐฐาในอินโดนีเซียมาเลเซียและฟิลิปปินส์เนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มีพลเมืองจำนวนมากเข้าร่วมกับกลุ่ม IS ในอิรักและซีเรียนะครับอย่างอินโดนีเซียมีพลเมืองเข้าร่วมกลุ่ม IS มากที่สุดไม่ต่ำกว่า 560 คนรองลงมาคือมาเลเซียและฟิลิปปินส์ยิ่งไปกว่านั้นทั้ง 3 ประเทศยังเป็นฐานที่มั่นของกลุ่มติดอาวุธสุดโต่งที่ประกาศสวามิภักดิ์ต่อกลุ่ม IS อีกด้วยนะครับเช่นกลุ่มเจมาอิสลามิยาในอินโดนีเซียหรือกลุ่มอาบูไซยาฟกลุ่มมาอูเต้ทางภาคใต้ของฟิลิปปินส์แต่ว่ากลุ่มก่อการร้ายและกลุ่มติดอาวุธในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จะมีลักษณะเฉพาะที่ต่างจากภูมิภาคอื่นครับ
สำหรับกลุ่มก่อการร้ายในโซนบ้านเราเนาะแถบภูมิภาคบ้านเราหนึ่งคือเป้าใหญ่ที่สุดนะครับไม่ว่าเขาจะประกาศอุดมการณ์หรือเป้าอย่างไรก็ตามแต่เป้ารากฐานพื้นฐานที่สุดเป็นเป้าหมายทางการเมืองระดับท้องถิ่น หรืออย่างน้อยภายในประเทศนะครับเป็นที่ตั้ง นะครับนั่นคือประการแรกการไปยึดโยงอยู่กับกลุ่มระดับสากลนี้ส่วนมากจะเป็นลักษณะของการแสวงหาความชอบธรรมที่มากขึ้นในการระดมมวลชนที่เพิ่มพูนมากขึ้นหรือการเข้าถึงการ support บางอย่างทั้งทางการเงินอาวุธยุทโธปกรณ์โนว์ฮาวการฝึกซ้อมอะไรต่างๆนานาลักษณะของกลุ่มก่อการร้ายแถบบ้านเราเนี้ยมีความในภาษาทฤษฎี ทางการศึกษาการก่อการร้ายเราจะเรียกว่าสภาวะ nexus ก็คือมีความลิงก์หรือเชื่อมโยงอยู่กับกลุ่มอาชญากรรมเนี่ยค่อนข้างใกล้ชิดมากกว่าทางฝั่ง ตะวันออกกลางหลายๆกลุ่ม นะครับไม่ได้แปลว่าทางตะวันออกกลางกลุ่มก่อการร้ายไม่ทำเรื่องอาชญากรรมเลยนะครับแต่หมายถึงว่าภาพแบบนี้ในฝั่งบ้านเราจะใกล้ชิดมากกว่า
เพราะฉะนั้นโจทย์ใหญ่ของภูมิภาคและอีกหลายประเทศทั่วโลกก็คงหนีไม่พ้นการปรับเปลี่ยนกลยุทธ์ในการรับมือกับการก่อการร้ายนะครับคุณณัฐฐาเพราะว่าตอนนี้เป็นที่แน่ชัดแล้วก็เป็นบทเรียนจากการทำสงครามต่อต้านการก่อการร้ายของสหรัฐด้วยว่าการใช้กำลังทหารเนี่ยมันไม่ได้เป็นกุญแจในการแก้ปัญหาเรื่องการก่อการร้ายที่แท้จริงนะครับ
แต่ก็หมายถึงว่าโจทย์เรื่องการก่อการร้ายยังคงอยู่นะคะ เพียงแต่รูปแบบทั้งการทำการก่อการร้ายและการรับมือก็ต้องเปลี่ยนไปด้วย
มีการพูดเอาไว้นะครับวันนี้น่าสนใจมากทีเดียวเขาบอกว่าการก่อการร้ายเนี่ยไม่ใช่ตัวบุคคลแต่ว่าเป็นอุดมการณ์เป็นชุดความคิดถึงแม้ว่าตัวบุคคลที่เคยเป็นผู้นำเนี่ยเสียชีวิตไปแล้วแต่ว่าชุดความคิดนั้นยังอยู่นี่เป็นอันตรายอย่างมากทีเดียวนะครับ
ขอบคุณคุณพงศทัศน์มากค่ะ